สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีวิธีง่ายๆในการที่เราจะขยายพันธุ์พวกบอนของเรานะครับให้ออกหน่อหรือว่าไหลไวๆนะครับเราจะมีวิธีการและเทคนิคอย่างไรนะครับซึ่งเป็นวิธีการและก็เทคนิคง่ายๆซึ่งเราสามารถจะขยายบอนของเราได้ในพื้นที่ที่จำกัดด้วยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาทำการขยาย บอนเป็นบอนเลมอนนะครับ ซึ่งต้นนี้ผมเพาะ เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับตอนนี้รากของเขาก็ ออกมาพร้อมแล้วนะครับแล้วก็รากก็เดินเต็มกระถางหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการ เปลี่ยนกระถางพร้อมกับจะทำให้เขา ขยายหน่อของเราให้ไวขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าวิธีการที่ผมใช้นั้นมีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับภาชนะที่เราจะนำมาปลูก เราก็ หาภาชนะอะไรก็ได้ง่ายๆนะครับอาจจะเป็นกะละมังหรือว่าจะเป็นถังน้ำ ที่สามารถเก็บน้ำได้ไม่รั่วนะครับ แล้วก็วัสดุที่เราจะนำมาใช้ปลูกก็หาวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่ง่ายๆนะครับผมก็อาจจะเป็นพวกอิฐมอนหรือว่าอะไรก็ได้ที่สามารถเก็บความชุ่มชื้นของน้ำได้นะครับแล้วก็พวกเศษใบไม้หรือต้นไม้ที่ผุนะครับผมนำมาคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองก็อาจจะซื้อเป็นพวกใบไม้สำเร็จรูปที่มีขายกันอยู่ทั่วๆไปก็ได้นะครับนำมาผสมกับทรายก็ได้นะครับเพราะว่าทรายก็จะทำให้พวกวัสดุปลูกของเราร่วนทำให้ ไหลหรือว่าหน่อของต้นบอนของเรา เดินได้ดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าต้นพันธุ์ที่เราจะใช้ปลูก มีหน่อขึ้นมาหรือยังนะครับ จะเห็นว่ารากของเขาเดินดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นการเพาะไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ต้นพันธุ์ของเราแข็งแรงนะครับผมเวลาเรานำมาขยายพันธุ์จะได้รวดเร็วนะครับ และก็ประหยัดเนื้อที่ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวิธีการที่เราจะปลูกก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็ปลูกกันแบบธรรมดาธรรมดานะครับ จะเห็นว่า บอนถ้าเราปลูกในพื้นที่จำกัดการขยาย หน่อของเขาจะ ยากนะครับผมเขาจะไม่ค่อยจะขยายหน่อออกมานะครับ สำหรับการปลูกบอนแล้ว เป็นเทคนิคของใครของมันนะครับไม่ได้เป็นเทคนิคที่เฉพาะเจาะจงหรือว่าตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบวิธีไหนนะครับ สำหรับวิธีของผมเป็นวิธีที่ผมใช้แล้วได้ผลนะครับผมเลยนำมา บอกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการจะปลูก บอนให้ขยายได้ไวนะครับเราจะต้องปลูกโคนของเขาให้สูงกว่าระดับน้ำนะครับก็คือเวลาเรา ใส่น้ำลงไปในภาชนะที่เราปลูกบอนนะครับผมน้ำจะต้องไม่ท่วมโคนบอน ข้างบนนี้นะครับ จะ ให้ ระดับพอดีกับ ต้นของบอนนะครับก็คือระดับนี้นะครับ ให้น้ำแค่พอแฉะๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ดินเพิ่มกันก่อนนะครับ และนี่ก็คือวิธีในการปลูกบอนของผมนะครับ ผมจะ ปลูก โดยให้ดิน ไม่เสมอกับ ต้นบอนเลยนะครับผมจะให้ ต้นบอนของผม มีลำต้นที่สูงกว่าดินข้างล่างโดยรอบเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ และเหตุผลว่าทำไมผมถึง ต้องทำให้ต้นบอนสูงกว่า พื้นที่ รอบขอบภาชนะหนึ่งนิ้วเดี๋ยวผมจะมี คำเฉลยตอนท้ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับการปลูกบอน ก็จะปลูกในลักษณะแบบนี้นะครับนี่เป็นวิธีการของผมนะครับคนอื่นอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่น้ำนะครับ บอนเราจะไม่ใส่น้ำให้ท่วมนะครับถ้าบอนเราสังเกตตามธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ออกกลางน้ำนะครับเขาจะออกตรงบริเวณ ริมริมคลองหรือว่าที่ชื้นแฉะนะครับผมครับถ้ากรณีที่เรา ปลูกบอนแล้วน้ำท่วมบอนจะไม่ค่อยแตกหน่อนะครับและก็เราจะทำอย่างไรไม่ให้ น้ำท่วมถึงต้นบอนนะครับก็โดยวิธีการเจาะรูนะครับเราก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อให้สามารถระบายน้ำออกได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ และตอนนี้เราก็เติมน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และรูที่เราไว้สำหรับระบายน้ำก็จะสามารถระบายน้ำได้นะครับเวลาที่ฝนตกหรือว่าเราลดน้ำมากเกินไปนะครับรูนี้ก็จะเป็นรูที่ใช้สำหรับระบายน้ำออกไปนะครับ สำหรับเทคนิคของผมก็จะมี อยู่แค่นี้นะครับผมในการที่จะปลูกบอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเหตุผลที่ทำไมผมถึงให้ดิน ข้างบนสูงกว่าดินตรงข้างล่างขอบภาชนะนะครับ และเหตุผลที่ผมจะทำในลักษณะนี้ก็คือนี่ก็คือเป็นบอนดำนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ผมจะปลูกไว้ใน ล้อรถยนต์เลยนะครับผมจะกรีดออกแค่เฉพาะทางด้านข้างบนนะครับและข้างล่างก็จะมีเป็น ที่สำหรับเก็บน้ำไว้ได้นะครับ และเหตุผลที่ว่าถ้าเราจะสังเกตได้ว่า หน่อหรือว่าไหลของบอนที่ออกใหม่ จะ แทงออกมาจากตรง ลำต้นของบอนนะครับ ซึ่งถ้าเราปลูกไว้ลอยแบบนี้เขาจะให้หน่อที่ไว มากกว่าที่เราจะถมดินของเขาออกไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หน่อของเขาก็จะยาวด้วยนะครับ นี่ก็คือความยาวของหน่อนะครับ ที่ผมปล่อยให้เขาออกมานะครับ เขาจะออกมาจากลำต้นเลยนะครับ ครับเขาจะแทงออกมาจากลำต้นตรงนี้ เห็นไหมครับจะแทงออกมา ยาวจนมาถึงชิดขอบ ล้อรถเลยนะครับ เมื่อเขามาชิดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใช้ดินกลบนะครับ เพื่อให้หน่อใหม่ของเขาออกรากนะครับ ยิ่งเรากลบไปเยอะเท่าไหร่ หน่อของเขาก็จะออกอยู่ตรงข้อต่อระหว่าง ไหลที่เขามานะครับจะมีข้อนะครับ ยิ่งเราถมไปเยอะเท่าไหร่เขาออกรากเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้หน่อเยอะขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ นี่ก็คือผมไปสังเกตตามธรรมชาติของบอนที่ออกโดยทั่วไปนะครับแล้วผมก็ลองนำมาใช้ดูเป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้จริงเลยนะครับ จะเห็นว่าหน่อของเขาออกมาไวนะครับ นี่ก็อีกหน่อหนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้มีอยู่สี่หน่อด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ออกรากเลยนะครับเห็นไหมครับรากของเขาออกมาเยอะเลย อย่างนี้เราสามารถตัดแล้วก็เอาไปปลูกได้นะครับและตรงนี้ก็จะมีต้นพันธุ์ขึ้นมาใหม่ให้เราอีกด้วย เป็นวิธีการที่ขยายได้รวดเร็วดีนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาจนจบนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ และเทคนิคปิดท้ายจริงๆนะครับ ที่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้รูตันนะครับหาไม้เล็กๆมาเสียบไว้ตรงรูที่เราระบายน้ำนะครับน้ำจะไม่ จะไม่มีเศษวัสดุอะไรมาอุดตันนะครับผมน้ำจะไหลออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ